ชาวบ้านพอเขาเห็น มันเหมือนกับเป็นที่ ตกค้างอะที่เขามาทิ้งเราไม่ได้ป้องกัน เราไม่ได้ป้องกันนะ เรากลายเป็นมีหน้าที่ที่จะต้องมาคอยเก็บคอยกวาดถ้าเราทางหลวงมาเนี่ยเขามี ของเขา วิธีการจัดการนะครับ
ศาลเจ้าไว้นี่ เอ้า
วันนี้ก็ตามที่ได้ปรากฏข่าวนะฮะ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะมีการหารือกันระหว่าง ในส่วนของท้องถิ่นในพื้นที่นะฮะทั้งเขต ของอบต.และเทศบาลด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องที่นำสิ่งของเหลือใช้หรือเอามาทิ้งกันเนี่ย คนก็ไม่ได้ไปไหนไกลครับ มันก็อยู่ในเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราทั้งนั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่เราควรจะต้องทำร่วมกันก็คือในเรื่องของมาตรการในการป้องกัน และก็สร้างจิตสำนึกในเรื่องของการไม่นำสิ่งของมาทิ้งในที่สาธารณะต่างๆครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นเขตติดต่อกันระหว่างในพื้นที่ ของไหล่ทางนะครับ เป็นเขตทางหลวง แล้วก็พื้นที่ติดต่อใกล้เคียงคือป่าชายเลน วันนี้เขาก็ได้นำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาบูรณาการร่วมกัน แล้วก็ร่วมกับทางท้องถิ่นในพื้นที่ทางอำเภอทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาช่วยกัน เก็บกวาดพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราก็คงจะเน้นหนักในเรื่องของการป้องกันนี่แหละครับสำคัญที่สุดเพราะว่าในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นริมทางในที่สาธารณะในที่ส่วนกลางต่างๆนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนครับในส่วนของทั้งเทศบาลทั้งอบตเนี่ยทางท้องถิ่นเนี่ยเขา เรียกว่ามีการเก็บกวาดในเรื่องของสิ่งปฏิกูลต่างๆ มีมาตรการในการเขาเรียกว่ากำหนดจุดทิ้งขยะถังขยะเนี่ยเขาจะมีอยู่โดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเรา ปฏิบัติตามมาตรการนะครับ จะได้ช่วยดูแลบ้านเมืองของเราด้วยครับ